เจ้าของร้านเฉลยแล้วว่า เนื้อตัวไหนชอบกินมากที่สุดก็คือตัวนี้นั่นเอง
ค่ะ
คุณเข้ามาเจอคลิปนี้นะ แสดงว่าคุณโชคดีแล้ว จะทำให้ความรู้สึกในการกินปิ้งย่างของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลวันนี้ผมจะพามาพบกับร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างพรีเมียมในราคาที่คุ้มค่าสุด ไข่ดิบร้านคุณเฟิร์นอ่ะมันหอมกว่าปกตินะ เป็นแม่ไก่ที่ออกไข่ในคืนวันเพ็ญหรือเปล่าครับ ที่นี่เขาใช้เนื้อ dry age ที่บ่มจนหอมเข้มข้น ย่างกันฉ่ำๆกินแบบให้จุใจไปเลย ไม่อั้น นอกจากนั้นก็ยังมีซาซิมิ ซูชิ หรืออาหารญี่ปุ่นมาให้คุณกินอีกเพียบ รับรองว่าสนุกจนลืมเวลา มั่วนะไม่รู้ถูกว่า
คิดว่าใช่
When we're together, you know that we do
ยอดเยี่ยมครับ
นุ่มจริงๆใช่ไหม
นุ่มแบบไม่ใช่นุ่มมันอ่ะเพิ่มอีก3ครับ
อร่อยเลยเนาะ
ลินนี่ the best ครับ ไฮไลท์อย่างที่นี่เขามีเบียร์บุฟเฟ่ด้วยนะ เบียร์นอกบุฟเฟ่ในราคาแค่ 100 ถ้าพร้อมแล้วก็ไปด้วยกันครับกับผม Kael Walker ยูทูบเบอร์หิวโซ
I'm gonna make you kiss the sky tonight. Yeah, if you